อยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบนนี้ ฝั่งตรงข้าม
Recharging my shield.
หลังนี้ ผมปีนบันไดเดี๋ยวผมสลิงผมสลิง
ผมปืนดีด้วยไอ้เฮีย เฮ้ยมา
มาผมสลิง
มันชุบ
อ๋อ ที่ไหนวะ
ข้างล่างนี้
ฝั่งโน้น
조심해. Enemy spotted far.
เฮียมันเยอะจังวะ
มันเฟดมันเฟด
มันชุบตรง นั้นละ
Got one of them far.
อีกตี้เหรอ
นี่
ยิงเลยยิงเลย
ดาวโดนอักตา <laughs> ตายห่า
Enemy agent right here.
เลย ไอ้เหี้ย what the fuck โคตรห่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบเหรอ กี่ตี้วะเนี่ยไอ้เฮีย
มันหมดยังอะเคน
หมดแล้วหมดแล้วมันเป็นกล่องเลย
มีที่ตีชุบตรง นั้นนะระวังนะ
Yeah, enemy spotted.
วิกจะไปยิงมันต่อ
นั่นเขาบอกไอ้เหี้ยนี่ aimbot ป่าวะ ไม่ใช่ aimbot กูฟุกไอ้เหี้ย
พวกมันลงมาช้ามาคิดได้ไงวะ
ไอ้ตีที่นี่ป่ะไอ้ตีที่เราเจอตรงข้างๆนี่ป่ะเออ
ไม่สามสองตี้เลยที่ลงช้า
ป่ะเหรอ
คือนางอาจจะไม่ได้จงใจลงช้าเคแต่คือนางลงได้แค่นั้นเร็วสุดแล้ว ไม่กล้าเปิดฝั่งโน้นเลย กลัว
ฟังเลยฮะ
Let's relocate here.
ไปเดี๋ยว
นี่ไง
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไม่มีคน
ชุบเสร็จแล้ววิ่งหนีเหรอ
ไม่มีคนอ่ะ บิ๊กไม่เห็นอ่ะ
Half the squads remain.
ดูแล้ว
รู้แล้วดิก็เมื่อกี้มันชุบอ่ะ
มีแต่ถัง
เนี่ยถัง หอถัง
ยิงถังทิ้งก่อนไง
ถูกแล้วล่ะ เลือกไปกับเขา
ครับ
เฮ้ยมีคนชุบข้างหลังนี่ ใกล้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 
Prepare yourself. We have an enemy.
เอาทางนี้ดีกว่า เอาทางนี้ดีกว่า
ลองวิ่งไป
เอ๊ะใกล้เปล่าวะเดี๋ยวนะ ตรงนี้ ปะเห็นชุบใช่ปะ
Let's transfer to this spot.
เออใช่ใช่
คาโก้คาโก้
ใช่ใช่
เฮ้ยคาโก้
ใช่ผมยิง
อาเคนยังเก็บคาโก้อยู่นะเคนระวัง
หมวกทองสองใบเฮีย
อ้าว ขอเอาใบหนึ่งนะเคสรอแป๊บนึงได้ไหมเก็บหัวของมีสลิงอยู่ไม่นาน โอเคกำลังตามเข้าไป
รอเลยดีกว่าไม่น่าทันอ่ะ
เหลือแปดตี
คือไม่น่าทันไอตัวใหม่มันน่าจะเก็บของไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เอาไง
เออไปตรงนี้มันก็ของเต็มอยู่ดีอ่ะ
ครับ งั้นเอาไง
ไม่รู้ฮะ
Eyes in the sky. Care package coming in.
แค่แพ็กเกจฝั่งโน้น แค่แพ็กเกจตรงนั้นอ่ะ
Let's relocate here.
คนครบทุกตี
Adding an extra pair of eyes.
สู ที่
Backing out of my drone. I'm good to go.
ไม่อยู่ใกล้ฝั่งนี้หมายถึงมันอะ
Dibs.
เดี๋ยวลงแอร์ได้
ไม่รู้มันยังอยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะระวังด้วยถ้าจะลงอ่ะ
อือฮึ
ขอพี่ดูซ้ำอีกทีนึง
Switching to drone view.
หนึ่งตี้ ใกล้ๆ
Watch my back. I'm recalling my drone.
พี่เก็บโดนนะมีหนึ่งตี้ใกล้ๆ
ลงแอร์ได้
ลงไปเถอะ
เอ่อ
แอร์มีคนเก็บอะไปแอร์ดีกว่ามา
รอเก็บแอร์ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเขาเก็บตรงนี้เถอะ
ว่ามันรอเก็บแอร์เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่มันลงนานแล้วแต่ไม่มีคน
เดี๋ยวมันเห็น
เอ้ย
เก็บเลย
เสียงฝั่ง โน้น
Let's move here.
เสียงยิงนะไม่ใช่เสียงแอร์เคนนั่นไงอ๋อหนึ่งตีก็คือหนึ่งตีที่เห็นคือตรงข้ามเขา
ฝั่งนู้นเลยนะ
อืม ตรงข้ามเขาไอ ตรงข้ามเขาตรงบ้านเมื่อกี้ อันนี้ไอยังไม่ลงไปนะแต่ไอจะเอาโดรนไปดูใกล้ๆนะ
แอร์คน ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น
ใกล้ปะ
Getting my eyes in the sky.
ไกลอยู่ ข้างหลังยิง
มีกล่องคนเต็มไปหมด เลยอะ
Materials there.
ศูนย์ตี้แถวนี้
อืม น่าจะตั้งแต่แรกไม่มันนับตั้งแต่อายไม่ใช่เหรอ
มี
มันนับจากตัวอายไม่ใช่เหรอ
หนึ่งตี้หนึ่งตี้มีคนวิ่งมาเอาแอร์
โอ้ต้องรีบยิงมาแล้ว
ผมเอาไว้แล้วเนี่ย
อาเคนเอาโอเคมันออกระยะแล้วมันออกระยะ
Backing out of my drone.
เกาะทองว่ะ มีเกาะม่วง
I'm good to go.
งั้นเก็บก็ได้
Ah!
แต่เกาะพี่ไอก็1 damage จะ up เอ้ย10 damage จะ up อะ
โอเคเดี๋ยวบิ๊กไปเก็บ
แต่ว่าไอเมื่อกี้ไอลงจากลาวาเกาะมันหายช่องหนึ่ง
เอามาเอาบิ๊ก
อะเติมอะ
ของบิ๊กยัง 150อัพไง
โยนละ
เติมไปเถอะ
Let's move here.
กระสุนเอ้ย scope ไหนพี่
I found a death box.
ตกใจ
มาเร็ว
ไหนปลาเร็ว
ครับของครับ
อ๋อของครับ ของค่ะ
กับเทอร์โบชาร์จ
ทำไม
Yeah, replicate incoming.
เก็บนี่มันอยู่ไกลจังวะไอหวาดเสียวเนี่ย
เก็บแค่สองบิ๊กเก็บให้ครับได้สองอันพอแล้ว นี่ อาโก
อืม อ๋อใช่
ลงลาวาอีกไอ้สัตว์
มีคนลง
อะไรทองวะบาเรลทองอีก
วอลเลย์เปเกเตอร์
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ระวัง
ใครวิ่งปะ
อะไรนะ
รู้เสียงคน
อะไร
เปล่า นั่นเสียงเรากันเอง
เออปะ
มีใครเบอร์ด้วย
I'm recalling my drone.
ข้างหน้าเหรอ
ใช่
เห็นแน่เลย
เห็นดิ หาที่กำบังยิง
The all-seeing eye.
ให้เอาโดรนไปกวนมันไหม
เอาไปโดนพี่ไปโดน
ไปก็ได้ไปดูก็ได้
หนึ่งตีได้ไงสแกนมาแล้ว
ระเบิดอะไรก็ได้
Making them reboot. Yeah, backing out of my drone. I'm good to go.
มัน มีถังแก๊ส
ไม่เต็มนะ
ไปไหนวะ เฮ้ยมันเปิดติทางขวา
นี่นี่
Thermite grenade out.
ไม่โดน
เกือบแตก
I see one of them. Be prepared.
แตกแล้วหนึ่ง
ขวามีขวามี53ทางขวา53เติมมา
มันเหมือนโดนยิงจากตีหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
โดนยิงจากตีหนึ่ง
อันตีมันยังอยู่ตรงนี้
Hold on, shields recharging.
ใช่
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวทนายเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวใช่ใช่ใช่ไอตีวะเนี่ยระวังระวังใช่
ใช่สไนฝั่งสไนฝั่ง
ไม่ก็อีกฝั่งไม่ก็อีกคนหนึ่ง ถอยอะ
อีกคนหรืออีกฝั่งวะเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ไม่ขึ้นอันเตอร์สควอตแสดงว่าตีเดียวกัน
ตีเดียวกันเหรออยู่ไกลมากเลยนะ
อืม ไม่กล้าเอนเกตอ่ะมันมีถัง
ออกซ้ายดีกว่าไป
Signaling my drone back.
ออกซ้ายเหรอ จะไปทางไหนอะ
นั่นแหละนั่นแหละทางนั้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 นแหละ
เดี๋ยวไอดูของเติมนิดนึง จะมีไหมเนี่ย วงแม่งมาแล้วด้วย
ลงแอร์ได้
ไม่ได้หรอกไม่มีหรอกเพราะว่ามันเพิ่งไม่ต้องลงโอเคเราจะเข้าข้างหลังมันโอเคใจเย็น
เอ
เติมของไม่ค่อยเยอะ
อ โดนวงแน่เลย ของเติมไม่ค่อยจะมีไม่ได้
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ได้
ตอนนี้มีกล่องฟ้าปะ มันจะไม่มี ไม่มีเลย
โอเคเข้าวงแล้วไม่มีปัญหา
ห้าตี
ขอแค่ไม่โดนยิงก่อน
เกียร์มันมีตัวหนึ่งอยู่แถวเนี้ยไอ้เหี้ย
ให้ไอเอาโดรนออกไปดูไหม ดูป้าย
ก็ดีฮะดูเลยก็ได้
Putting an eye in the sky.
เฮ้ยออฟเพน
เสียงวิ่ง ออกเทนเสียงออกเทน ข้างหน้าสแกนจากข้างหน้า
สองตีใกล้ๆ
สองตี้เหรอ
Hammer point Hammer point
สอง
โอเคไม่ต้องรีบไปข้างหน้านะถอยมาหน่อย
ผมขึ้นนี่ได้
สองตี
เออขึ้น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  เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮียขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปกัน
I'm back. Logged off
ระวังละไอ้ เฮียนั่นแหละไอ้ตีเฮียนั่นแหละเราหลบข้างหลังนี้ได้อยู่
ให้ไอไปด้วยใช่ไหม
มาก็ดีครับมัน safe กว่า
อยู่ตรงนี้สบาย
ไอจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังไว้อยู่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 ไว้
ยิงเฮียอะไรวะมันยิงอะไรวะ มันยิงอะไรวะ ลงแอร์ได้
ลงเลยลงเลยแถวนี้แหละลงไหนก็ได้
ข้างบนไม่ได้วะต้องข้างล่าง
Patching into my eye in the sky.
ตรงนี้โอ้ข้างบนวางนี้วางไม่ได้ เลย
I'll let you know what I
ต้องวางได้
นี่เหยียบโด
see.
แต่ข้างล่างอะ
รนไอ
วางข้างล่างเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าขึ้นเดี๋ยวค่อยไอ้นี่
เออวางเดี๋ยวขึ้นโอเคบอกมาอีกตี้หนึ่งมา
สองตี้ยังอยู่
มีคนครับมีคนครับเอ้ยมีคนวิ่งไปหามันมีคนวิ่งไปหามันมันจะ
มันมาอีกตี้หนึ่งมา
engage กันแน่ๆ ไม่น่าใช่ตีเดียวกัน ใช่เหรอวะตีเดียวกันเหรอ
คนละตี้คนละตี้คนละตี้
อ๋อมันหนีไปละหรือเปล่าเอาไม่ดิมันตีเดียวกันเนี่ยยังเอ็นคราฟอยู่เลย แต่คนละตีกับที่เรายิงเมื่อกี้เออ
ฮะ กดผิด
เกาะม่วง มีเติมเกาะเดี๋ยวไปอยู่ข้างบนนะ
ขอพี่ไอโดนเดินเดินลงไปข้างล่างแป๊บนึงได้ไหมมันเหลือตี้เดียวใกล้ๆ
I'm back. Logged off my drone.
ขอเดินลงไปเก็บของข้างล่างแป๊บนึง
เดี๋ยวโยน เติมเกาะ เดี๋ยวผมเอาเกาะม่วงมาโยนไว้บนนี้ดีไหมเนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ยไคเบอร์ระวัง
ไอ้เหี้ยไคเบอร์
ใครยิงวะ
เดี๋ยวพี่ปิ๊กโยนในนี้ไว้หน่อยโยน skill ลงมาอีกรอบเดี๋ยวผมไปเอาเกาะม่วง
เออเออบอกนะ เฮ้ยยิงใครวะไม่ได้ยิงเราอะ
พร้อมละ พี่ไอพร้อมขึ้นยัง
ไอมาไอมา
รอขึ้นพร้อมกัน
เดี๋ยวกำลังวิ่งไป
อยู่เนี้ย
มีของอีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวขึ้นมาก่อนก็ได้เคเปิดไปแล้ว
น่ะครูดาวมันก็แป๊บเดียวฮะ
เอาไปเติมเกาะ
อยู่ตรงเนี้ยเคเบิลอะ
เคเบิลดาวหนึ่งคนจีนด้วย
คนจีน
ไปตีครับนะระวังมันสอยหัวเรา
เสียดายของข้างล่าง
Yeah, we're on the grid.
เนี่ยเหรอ
จริง
นี่ใครเติม เกาะแล้วเหรอ
Patching into my eye in the sky.
ไม่ได้เก็บมา
I'll let you know what I see.
ที่กระเป๋าเล็กมากที่ยังเก็บของไม่เสร็จเมื่อกี้รีบขึ้นมาก่อนแอร์ธรรมชาติลงข้างล่างตรงที่โดนพี่ไออยู่
เอา เอาใครเอาเติมใหญ่เปล่าใครเอาเติมใหญ่เปล่าผมเกาะทองไม่น่าได้ใช้
เออมา
ไม่มีกระเป๋า
อ่ะ
พูดว่ากระเป๋าไม่มีช่องดีกว่า
ยังเพิ่งดาวหนึ่ง ยิงเฮียอะไรวะ single mode เหรอ
ใช่
Carbine single mode เสียงงี้ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ครับ
Flatline Flatline เหรอ
ครับครับ อยากลงมาเก็บของยังโว้ย
อืม
อะไรวะนะอ๋อโดน เลย มีคนอยู่บนนี้บนสะพานน่าสไนอะไม่รู้ปืนเฮียอะไร
ที่ห้ามลงไปเก็บของใช่ไหม
ลงไปก็ได้ครับแต่อย่าตายขึ้นมาแล้วกันแต่อย่าตายก็พอครับแค่นั้นแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
Backing out of my drone.
ยากจังเลยเป็นคริ ปโต
I'm good to go.
มันยังไม่มีคนไปผมดูอยู่
เฮ้ยมันกำลัง
มันจะขยับมาใกล้
โอ้โหไม่มีคนไป
เฮียชิบหาย
I got an enemy right here.
มันแสดงว่าอยู่นั้นอยู่แล้วมาหนีมาหนีมา แสดงว่ามันอยู่นั้นอยู่แล้ว
บาย
รอดอยู่รอดอยู่สลิงมารอยิงอยู่
ยิงแม่งไม่โดนเลยแม่งไม่
ได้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 
คือ จะเก็บของมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเว้ยตอนแรกโดนที่อยู่ไม่มีคนเลย
มันไม่ เอ้ย มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
มีคนมามันมาใช่ใช่ถึงบอกมีคนเสียงคนมันโดดลงไปมันโดดลงไป
โอเคโอเคมันลงไปลงไปลงไป
มันลงไปแสดงว่าเพื่อนมันอยู่ข้างล่างอะดิ
ก็ใช่ไงแต่คือมันเพิ่งมาเพราะตอนแรกอะอยู่
โอ้
Patching into my eye in the sky.
เนี้ยมันไม่อยู่
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
I'll let you know what I see.
เราอยู่ในวงหรือเปล่า
ไม่ครับไกลไป
ก็นั่นแหละ
หนึ่งนาที
วงไกลมากอะไปทางนี้
ฝั่งนั้นมีตีเคเบิลนะระวัง
ไม่รู้มีคนมา
ไม่มันน่าจะไปแล้วปะน่าจะไปแล้ว
ตีเคเบิลวิ่งไม่ตีเมื่อกี้ตีเมื่อกี้ครับตีออกเทนเมื่อกี้แหละ
น่าที่ลงล่างใช่ใช่
Seconds left.
ใช่เหรอ
มันเคยตีออกเทนเมื่อกี้แหละ
ดูอยู่ใช่
มันวิ่งไปทางนี้ไปดูอยู่
อืม อืมแม่ง
อ้อมอ้อม
I'm recalling my drone. 45 seconds left.
กระเป๋าไม่มีเก็บของ
ขาดอะไร
We're almost there.
กระเป๋าไม่มีเก็บของเฉย
มีคนเข้าไปวงนะตีนะ สองตีอะ
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30.
ใกล้ซ้าย
ตรงนี้ยังอยู่ในวงได้
มีคนบินอยู่
ไม่เอาทางนี้เอาทางนี้เอาทางนี้
10 seconds, the ring's just ahead.
ไม่กลัวคนบินเห็นเหรอ
ไม่เห็นหรอกครับ
มันหยุดบินแล้ว เข้าอยู่หลังรถได้
เดี๋ยวปิดประตูข้างหน้าก่อนเนี่ยเติม
Shield cell here.
ไฮเบอร์ยังยิงไม่หมดอีกอะ ยัง11คนเท่าเดิม
My, an enemy. Target spotted.
เห็นละตีหนึ่ง
วงอยู่ตรงเรา
ไอ้เหี้ยว่าเดฟักโคตรเหี้ย
ยิงยิงถ้ามันวิ่งเข้ามายิงไปอยู่ทางที่ยิงได้ถ้าวิ่งเข้ามายิง
ได้ได้ ข้างหลังเราหลบได้ปะไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยดาวแล้วระเบิดตัวหนึ่งมีคนโดนวงบีบตาย
พี่ไอขออยู่
มันไปยิงกัน
ข้างหลัง ตรงซอกไม่ บอกใคร
no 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 on ping on ping กันตรงนี้ มันอยู่บนถนนอยู่เลยอะ
ถ้ามันเข้ามายิงแค่นั้นแหละ
พี่อยู่หลังบ้านฝั่งนี้นะ
ไอ้ดูทางซ้ายไว้
Let's relocate here.
อ่า
เดี๋ยวพี่ดูทางขวาโอเคดูกลางไป
จะอยู่ซอกนี้
ไอดูไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะ
ถอยมาหลังมาดูขวาดีกว่า
ระยะที่ไออยู่อะ
ซ้ายไม่มี
ไอขอวิ่งไปหินก้อนข้างหน้าได้ไหม
I see one of them.
เอาเลยฮะ
อุ้ยเอากระผิดเมาเบิล โอเคตรงนี้ค่อยกว้างขึ้นหน่อย ปัญหาคือถ้ามันมีคนวิ่งมาตรงสะพานอาจจะโดนเจอก่อนเพราะไออยู่ที่ต่ำกว่า
ยังอยู่ที่เดิม
ไอ้เหี้ย ตกใจ
นี่ มันอยู่บนนี้ เดี๋ยวมันก็ต้องเข้าวง
โอ้โหข้างหน้าเราเลย
มาแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วสองตีสองคน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันวิ่งเข้าเดี๋ยวมันวิ่งเข้าเตรียมตัวเตรียมตัว
นี่นี่นี่ ให้ยิงแล้วบอก
ไออยู่ ไออยู่นอกวง
ไม่ถ้ามันวิ่งเข้ามายิงแค่นั้นแหละ
โอเคไออยู่ในวงละ
หลังนี้นอกวงแล้วน่ะเดี๋ยวมันจะเข้าแล้ว ตรงนี้
ก็แดง
มันส่งดูดอันติไปข้างหลัง
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ดูดออกนอกวง
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้สอง
ทางขวาหนึ่ง
ไอ้นี่ damage เดียวก็ตายแล้ว
เฮ้ยจะดาวมีคนมาหลังรถ
เออ
เพิ่มราคาขึ้นราคามันขึ้นราคา
โอ้โห
เติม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 บังประตูบังประตู
โอเคนอกโอเคนอกโอเคนอกลบโอเคลบ
มีคนอยู่บนรถ นี่นี่
ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้ ไม่ใช่ก่อนโอเคนอกข้างนอกทำไม
ไม่ได้
ลาก่อน
Hold on.
ตีตรงสะพานยังไม่ตายเลยยิงเกือบตายแล้วเมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเลย
เคเบิลดาว
ยิงตรงนี้ทีโอเคยิงตรงนี้ทีได้ปะ
ไอ้ตรงนี้ไปไหนแล้ววะ
เออ เคเบิลอยู่บนหัวเราได้แหละ
เอาปะ
เอาทางขวาได้ปะเอาทางขวาได้ปะ
ได้ละ มันปีนขึ้น
โอเคไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้
มันดัก
โอ้อย่างนี้โอเคแหมจะไปเคลียร์
สวย นี่นี่เคเบิลเคเบิลเคเบิลจะดาวจะดาวจะดาวเคเบิลจะดาว
45 seconds left. We are almost there.
จะดาวจะดาว แตก
About
6ใส่10 damage 40 damage ข้างในนี้
เคเหยียบหัวไอ
ดาว เรามีตี้เคเบิลเหรอนะเดี๋ยว
เฮ้ยหมดแล้วนี่ว่ะ
ใช่เหลือเอาเฮีย ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้มันลุมยิงผม กี่ตัววะเฮียพอมึงดิ เติมแป๊บ
Recharging my shield.
ไอไม่มีของเติมแล้ว
จะดาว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  แตกจะดาวแล้วเลยวันนั้นจะดาวเลยวันนั้นจะดาวเข้าเข้าเข้า
แล้ววัน
ดาว
ไปเลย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 
นั้นเดา
สองตัวโห fuck ไอ้เหี้ยสองตัว
อู้เหี้ยโหมา
ตอนแรกอยู่
สวยเลยตัวเดียวตัวเดียว
Yeah.
เฮ้ยสู้หมดแล้วหมดแล้วหมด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 
เฮ้ย
ดูก่อนโล่ทองตัวไหนโล่ทองตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ดูให้หน่อย
ตัว มาเลย
อ๋อลงมาใช่ใช่ใช่ตัวนั้น
<laughs> Finish เลยนะ
They say you are most alive when you're in love.
คือโอเคเมื่อกี้ที่พี่บอกให้ตัวยิงข้างนอกเคไม่รู้ใช่ไหมว่ายิงยังไง
ไม่ไม่ผมพยายามจะยิงเออลืมมุดไปลืมไปว่ามันคุกเข่ามันคานได้แต่ตรงคานอะผมกลัวโดนยิงฟรีไง
โอ้โห
เออ
คือตอนแรก
ไม่ยิงหรอก
เคน
อะผมจะอีกนิดนึงอะมัน
โอเคมันดูเราอยู่
มันมองตีข้างนอก
ยิงได้
มันดูเราอยู่
อยู่มันมองตีข้างนอกอยู่
อ๋อมันอ๋อมัน
มันโม มาคือนึกออกมันก็
มันมองตีข้างนอกสองตัวเลย เมื่อกี้